เอาละครับสวัสดีครับ อยู่กับ
นวดข้าวโบราณวะ
ช่อง แซกเด็กครับ วันนี้มาดู กูจุ๋มนวดข้าวแบบโบราณนะครับนี่
ข้าวพันข้าวพันคัดข้าวพันบอกด้วย
คัดข้าวพันธุ์ครับนี่ คือชาวนาเขาจะไปเกี่ยวคัดนะครับเอาเฉพาะที่มันตรงเนาะ ที่มันตรงที่มัน
คัดเอาสีแดงสีเล็ก
เอาสีแดงเอาสีอะไรออกให้หมดนะครับแล้วก็ มาเขาเรียกอะไรฟันบ่เนี่ย ฟันฟาดเนาะ
ฟาด
มาฟาดครับมาฟาดเอาเมล็ดออกนะครับ เพื่อไว้ทำพันธุ์ปีหน้าครับพันธุ์มันจะได้สะอาด ปราศจากสิ่งเจือปน ข้าวปนนะครับ
เออถ้าใช่ใช่ใช่
นี่ มาดูการครับนี่ใส่ใส่เครื่องมือ อันนี้เรียกว่าอะไรครับนี่ไอไอสองอันนี้
<laughs> ไม้หนีบไหมไม่มีใคร
ไม้หนีบนะครับ นี่ไม้หนีบนะครับก็เป็นไม้สองอันนะครับมัดด้วยเชือกนะครับแล้วก็จะพันอย่างนี้ครับนี่เอามาพันนี้ปุ๊บ เอารัดไปครับ นี่แน่นๆนะครับ
แล้วก็ยกค่ะ
แล้วก็ยกนะครับนี่
<laughs>
<coughs> เอามาดู
ฟาดฟาดฟาด
มาดูตอนฟาดเลยครับนี่ ตึ๊บนี่ครับฟาด มันก็จะออกแต่เมล็ดนะครับสลัดเมล็ดออกมาครับนี่ ปึ๊บอืม
สวยสวยค่ะ
<coughs> สวยสวยนะครับ คัดพันธุ์ไว้ปีหน้านะครับ
อ่าใครอยากได้พัดพันร้อยเปอร์เซ็นต์ทำอย่างนี้แหละ
เนาะ
<laughs> ไปซื้อเขาแพงไง
ทำนี้ได้ร้อยเนาะ
เออก็เก้าสิบเก้าอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องมีบ้างเนาะตกหล่น
ครับ
อาจจะมันอันนั้นตาเรานะ
อันนี้คือคือไปเกี่ยวคัดมาเลยเนาะเกี่ยวมือเนาะ
อืมเกี่ยวคัดมาเลยข้าวยืนอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ถ้าข้าวล้มคัดไม่ได้
เนาะ
มองไม่เห็น
อ๋อ
ต้องเอายืนยืน
เอาเม็ด เอาเม็ดเอาเม็ดแดงเม็ด
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็กออกเนาะครับ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
นี่นี่ครับนี่ครับ เป็นการประหยัดพันธุ์นะครับประหยัดต้นทุนนะครับ
ใช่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 
เพียงแค่เราลงแรงนิดหน่อยนะครับเกี่ยวเกี่ยวกี่วันครับนี่
ใช่ สองวัน
อ่าสองวันนะครับ
เอาเอาไม่เอาเยอะเนาะ
อืมประมาณนี่ก็สองสามถุงปุ๋ยได้อยู่นี่เนาะ
โอ้
ห้าถูกแล้วนั่น
อ่าใช่นู่นแหละ
ประมาณห้าถุงปุ๋ยถ้าไปซื้อเขาก็ถุงปุ๋ยละหกร้อยเนาะ
ใช่โลละยี่สิบห้าโลยี่สิบห้า
ห้าหกสามสิบ อืม ครับ สามพันเนาะ
อืม
ก็สามพันบาทอันนี้ประหยัดนะครับเกี่ยวเอง
ประหยัดต้นทุนเยอะ
ประหยัดต้นทุนเยอะนะครับ ก็นี่ครับที่ เราบ่นกันว่าต้นทุนแพงนะครับข้าวพันธุ์นี่ครับทำเหมือน
ใช่ต้องหันมาอย่างนี้บ้าง
นาเขานี่ เนาะครับต้องทำเองบ้างครับนี่ เนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับมาดู ผู้ช่วยจัดต่อเลยครับนี่ครับผู้ช่วยบ้านผมตึงนะนี่ อ่ะ
เนี่ย มะลิทำแล้วได้แล้วนะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อ เกือบร้อยแล้วเนาะ
เออแต่มันก็มีบ้างเนาะ
ครับ
เกือบร้อยแล้ว
นี่ครับต้อง
แต่จะจะทำทุกทุกปี
อ๋อ
จะให้มันนั่น
ต้อง ต้องทำทุกปี
อืม
เราก็คัดไว้ปีละสิบสอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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 
อืมเฉพาะที่นาเราหวานเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราจะทำแบบ หรือสักงานหนึ่งเนาะถ้าเราทำพันธุ์อ่ะ พอข้าวยืนยืนเราก็เดินเลย
ครับ
เดินเก็บเม็ดเล็กเม็ดแดง
อืม
แต่ถ้าข้าวล้มนอนนี้เก็บไม่ได้
มันจะ
ใช่
หาไม่เจอ
อันนี้นี่ที่ทำตรงนี้เนาะ
ครับ
สวยได้ ถ้ากระสอบน่ะ นวดเยียว
อืม
คัดพันธุ์เองเลย
ครับ
แล้วก็ขายพันธุ์ก็ไม่ค่อยแพง
เท่าไหรครับ
สิบเจ็ดบาท
แน่น พัน
คนอื่นเขาเอาสิบเอาสิบเก้ายี่สิบ
<coughs> เนี่ย
แต่ผมเอาสิบเจ็ดบาท
นี่ ใครว่าชาวนาเพิ่มมูลค่าไม่ได้ครับ นี่ นี่เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ
<laughs>
นี่ ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผู้ช่วยนี่
ตรงนั้น เออเนาะ ไร่ไหมไม่ถึงไร่หรอก
ไม่ถึงเนาะน่าจะสองสามงาน
ใช่ใช่
ประมาณสามงานขาย
นะทำงาน
ปีนี้เออปีที่แล้วขายข้าวพันธุ์ได้เท่าไหร่ครับนี่
เออ
เฉพาะข้าวพันธุ์
ไม่ไม่พันตรงนี้เหรอ
อืม น่าจะเป็นหมื่นมั้งเนาะ
ไม่ไม่ได้เออเออได้ได้
อืม
เออได้
นี่ครับ ไม่ถึงไร่ครับ ได้เป็นหมื่นนะครับ
ได้ได้
<laughs> นี่
นี่นั่นแหละ ถ้าถ้าขยันทำเลย
ครับ
ลดต้นทุนเยอะ
นี่นี่คือทางออกเนาะบางคนบ่นอย่างเดียวเนาะไม่หาทางออกให้ตัวเองเนาะ
<laughs> เออ ใช่ใช่
ครับ
ก็บ่นว่าโอ้ยพอไปขายเขาก็ไม่อยากเอาเนาะไม่อยากได้เพราะมันปนเม็ดเล็กเม็ดแดงเยอะ
อืม ครับ อ่า
จริง
สาเหตุสาเหตุที่ปนนี้เพราะอะไรครับนี่
เออมันก็หลายอย่างเนาะ
เนาะ ในในในความคิดของผู้ช่วยอะ
ความคิดก็ มันมันมันอะไรอาจจะติดมากระรถนวดบ้างก็ได้เนาะ
อ่าครับ
หรือก็ที่เราไม่ค่อยได้ทำพันธุ์เองอ่ะ
อ๋อเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ มันก็เลยปนไปปีละนิดปีละหน่อยมันก็เยอะเนาะ
ใช่พอนี้ผม ทำได้สองปีสามปีนี้แล้ว
ครับ
ลูกค้าเยอะแล้ว
อ๋อเนี่ย
มาติดต่อ
ก็ติดต่อพันแกได้นะครับ นี่อยู่บ้านภูมิสตึงนะครับ พัน
ครับมาเลยมาเลยครับ
นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
<laughs>
พันร้อยเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าไปร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้า
อ่ะเก้าสิบเก้าไปเนาะ เนาะว่าจะไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไปมันก็
เออไม่ได้หรอกอ่าครับครับ
ไอ้นี่อยู่เนาะ กระไรอยู่เนาะมันก็มีปนบ้างแหละนิดๆหน่อย
อืม มี ปน คือบางทีมันก็เนาะเรา
ๆครับ
ตาเรามันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอย่างนี้
ขนาดพันเราซื้อยัง
เออ
แทบจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เอาขนาด
ที่ว่าดี
ขนาดว่าเอาไปอะไรคัดเม็ดเล็กออกเนาะ
ครับ
พอมาหวานโอ้โห
เยอะกว่าเดิม
เหมือนกับอย่างนั้นแหละ
<laughs> ครับ
ครับต้องลงมืออย่างนี้
อืม นี่ นี่นี่คือทางออก
แล้วมันก็ขยายเนาะ
เนาะ
สมมุติว่าเราได้สามกระสอบใหญ่เนาะปีหน้ามันก็ได้เยอะ
ครับ ครับ เราก็เตรียมแปลงไว้เลยเนาะจะเพาะเลยเนาะ
ใช่เตรียมแปลงเลยเพาะไปเลย
โอ
นี่แหละเอาเอาของมันเลยอย่างนี้นะ
้ นี่ครับ รูปแบบที่ทำแล้วประหยัดต้นทุนก็มีนะครับ
ดีดี ครับ เนี่ยตัวอย่างง่ายๆ
ตัวอย่างง่ายๆ นี่แกแกก็เลี้ยงควายเยอะด้วยนะครับ เอาปุ๋ยไปใส่
<laughs> ใช่
ผักใส่นาเนี่ย
เนี่ยนี่ตรงนี้นะสามงานนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะ
ครับ
โอ้ข้าวสวยรวงยาว
รวงยาวเนาะ
เออแต่แต่เราก็ใส่แต่ปุ๋ยหมักช่วงทำทำสวนเนาะ
อืมครับ
นั่นแหละ
นี่ครับ
แค่นั้นแหละ
ครับ
สวยไปดูไปดู
นี่ผู้ช่วยเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับนี่
ดำด้วยนะดำด้วย
ครับ
นาดำ
คือที่แกประมาณสามงานนะครับ ผมเคยเจอเนาะประมาณสามงานเนาะแกทำข้าวข้าวเสร็จแกก็ปลูกผักนะครับ ปีหนึ่งนี่ได้เยอะเนาะผู้ช่วยบอกตัวเลขได้ไหมครับ
ได้เยอะได้เยอะ ฮะ
บอกตัวเลขได้ไหม
เออถ้าผู้จัดการนะเขาบอกได้ผมบอกไม่ได้
โนต้องแม่บ้านครับตัวนี้ <laughs> ครับ
เออใช่อ้าวจริงจริง ก็ประมาณหลายหมื่นเหมือนกันนะ
น่าจะไม่ต่ำกว่าสามเนาะ
ครับไม่ต่ำไม่ต่ำครับครับจริงเลย
ครับนี่นี่พืชหลังนาได้นี่ไม่ต่ำกว่าสามเนาะ ครับ
เพราะว่าช่วงข้าวโพดเนาะ
ครับ
ข้าวโพดแล้วก็กระหล่ำดอก
ครับ
ถั่วแตงอย่างนี้นะ
ครับ
ได้ได้ได้
ครับเนาะ
ครับไม่ต่ำกว่าสามหมื่นอย่างว่าไม่ต่ำเออโอ้
ครับ ผมมองแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าสามอ่ะดูดูส่ง
ครับข้าวโพดก็หวานนะช่วงนู้นฤดูแล้ง
ขนาดข ขนาดขนาดขายด้วยเนาะแจกด้วย
ครับ
ขายด้วยแจกบ้าง
ขายด้วย อ่า
เออ ปลอดสาร
ปลอดสารปลอดสาร
นี่ครับ ปลอดสารนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเสร็จหน้าเกี่ยวแกก็จะเริ่มจัดอีกแล้วนะครับนี่
อ่าเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว
ข้าวโพดผักชีกะหล่ำ
ใช่ใช่ใช่มอคคารี
เอ่อแตงบรอกโคลีเออนี่เนาะ
เออมอคคารีกะโลตั้งเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
โอ้สวยมากปีที่แล้วได้เยอะเหมือนกันนะ ดอกก็ใหญ่
เนาะ ผมเห็นของผู้ช่วยสวยอยู่ปลูกผัก แถวนี้ไม่ค่อยมีใครทำเป็นหรอก
ใช่ใช่ใช่เขาเขาว่าเขาเขาเหนื่อยแล้ว
มัน
เราก็ทำไปกินด้วยขายด้วย
ปลูก ปลูกผักมันต้องเอาใจใส่หน่อยเนาะ
ใช่เอาจริงจริงจริง
ต้องตื่นแต่หัวค่ำมาดูแมลงดูนู่นดูนี่เนาะ
เออ ไอไอ ไอข้าวโพดเขาว่าเป็นหนอนหนอน ไอเราก็ต้องต้องมาอะไรส่องหนอนออก
กลางคืนเนาะ
เออกลางคืนอ่ะตอนมันออกผมนะเขาเรียกอะไรล่ะ
อืม ครับ ออกหมอยออกหมอย
เออ
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ครับ เดี๋ยวไม่รบกวนผู้ช่วยแล้วครับก็
ครับครับ
ฝากกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องแซกเด็กครับอืม
สกแ
แซกเด็กครับ ผู้ช่วยอย่าลืมไปกดเด้อ อ่าสวัสดีครับ
อย่าลืมอย่าลืมครับสวัสดีครับ